สรุป พี วี อีเวนต์ล่าสุดว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง โดยในอีเวนต์นี้จะเข้าในวันที่ ยี่สิบแปด ที่เราจะมานี้นะฮะ ซึ่งจะมี Identity แจกฟรีเป็นซิงแคลร์นินจาลาวสาขาไก่นั่นเองฮะ โดยเอาจากที่ผมนั่งดูมาหลายๆรอบเนี่ยแขตัวนี้เป็นสาย Rapture ผสมกับสาย Burn นะฮะ ซึ่งแขตัวนี้เนี่ยยังมีลูกเล่นในการตีหลายตัวในสกิลเดียวอีกด้วยนะฮะ จะเป็นการตีแบบสุ่มๆ คล้ายๆกับโรเดียนงูเลยฮะ ทีนี้ก็จะมาแนวไหนอีกแล้วเนี่ย Rapture เนี่ยจะมีลูกสายแล้วนะตอนนี้ แต่ว่ายังไม่หมดนะฮะ เพราะเรายังมีพี่ยี่สั่งนินจาลาวสาขาม้านั่นเองฮะ อันนี้เนี่ยเป็นตัวกาชาประจำซีซั่นต้องรอหนึ่งสัปดาห์ถึงจะสามารถแลกได้นะฮะ และในตู้นี้เนี่ยยังมีเสียงภาคของชิชุน และก็ตัวของอาจารย์เว่เข้ามาให้เปิดลุ้นในกาชากันด้วยนะฮะ ซึ่งพี่ยี่สั่งร่างนี้เนี่ยแกเป็นสาย Rapture ผสมกับ Tremor นะฮะ และอาจจะมีคำสาปใหม่ที่มาเล่นกับร่างนี้อีกด้วยเช่นกัน แต่ที่แน่ๆเนี่ยแกสามารถเรียกน้องอิสมาเอลปราจีนมาตีตามหลังด้วยสกิลที่ สาม ได้เช่นกันนะฮะ และพี่ยี่แกยังมีท่าตีหมู่อีกด้วย บอกเลยว่าแค่นี้เนี่ยก็ดูเก่งแล้วฮะ ส่วนต่อมาที่น่าสนใจก็คือระบบฝึกสอนของน้องเจียชิชุนนะฮะ ที่จะเข้ามาให้เราเล่นในรอบนี้อีกด้วย ซึ่งก็เป็นอีเวนต์แนวปั้น stat ตัวละครเหมือนบางเกมแถวนี้นะฮะ ซึ่งเราเนี่ยจะได้ดูรายละเอียดเต็มๆจาก patch note วันจันทร์ที่จะมานี้นะฮะ และนี่ก็คือ